ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามทางช่อง YouTube นภาพรทอมือไหมสุรินทร์ค่ะ วันนี้อ้วนมีงานมานำเสนอพี่ๆนะคะ เป็นงานสามตะกอคัดเกรด A เกรดพรีเมียมค่ะ เป็นลายวันนี้มาเสนอเป็นลายน้ำไหลค่ะ ลายน้ำไหลหรือลายรวมดาว หรือลายหนึ่งเดียวหนึ่งลายในตัวท้องผ้านะคะ พี่ๆค่ะ ในตัวท้องผ้าเขาจะมีหลายๆลายมารวมกันนะคะ พี่ๆเรามาชมเป็นผืนแรกเนาะผืนนี้สวยงามมากค่ะพี่ๆค่ะ งานสามตะกอคัดเกรด A เกรดพรีเมียมค่ะ ตรงช่องว่างตรงนี้นะคะ คุณยายเอาสีเหลืองมาทอแซมเป็นผ้าพื้นสวยงามมากค่ะผืนนี้รวมดาวเยอะมากค่ะพี่ๆค่ะมีตั้งลายโฮลายกระแสปีค่ะ ลายพุ่งเข้าบินค่ะพี่ๆค่ะลายเชิงบนล่างก็มีค่ะ ชมได้เลยนี่สวยงามมากค่ะพี่ๆค่ะขนาดผ้า1คูณ2เมตรค่ะ อบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กด1แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา 1,950 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อเป็นผืนที่2ค่ะ เรายังอยู่ในงานรวมดาวหรือลายน้ำไหลค่ะผืนนี้ท้องผ้าจะออกเป็นสีเขียวค่ะ แล้วก็มีแซมลายจะเป็นลายสีฟ้า ตัดด้วยสีน้ำตาลค่ะ แล้วก็แซมด้วยเขียวค่ะผืนนี้สวยงามมากค่ะพี่ๆค่ะเรามาชมกันใกล้ๆนะคะ คุณยายก็ทอสลับช่องเล็กๆได้สวยงามมากค่ะนี่ค่ะ หลายลายหลายเยอะมากค่ะพี่ๆค่ะรวมดาวเลยค่ะ ขนาดผ้า1คูณ2เมตรค่ะพี่ๆค่ะอบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กด2แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา 1,950 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อเป็นผืนที่3ค่ะ เรายังอยู่ในลายน้ำไหลลายรวมดาวค่ะผืนนี้นะคะพี่ๆค่ะจะเป็นโทนสีออกเป็นสีชมพูคลาสสิกค่ะ แล้วก็ตัดด้วยเป็นสีฟ้าเทาสวยงามมากค่ะพี่ๆค่ะ เยอะมากดูใกล้ๆค่ะพี่ๆค่ะ งานผ้าหนาทอนแน่นๆเลยค่ะ ตัดด้วยฟ้าเทาที่ค่ะพี่ๆค่ะ โดยรวมของผืนผ้าค่ะ งานสามตะกอคัดเกรด A เกรดพรีเมียมค่ะ1คูณ2เมตรค่ะพี่ๆค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กด3แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา 1,950 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อเป็นผืนที่4ค่ะผืนนี้ทอสวยงามมากค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้เป็นลายดำสลับแดงค่ะพี่ๆค่ะเรามาชมกันใกล้ๆค่ะผืนนี้สำคัญอยู่ที่เป็นงานทอตีเกลียว2เส้นนะคะพี่ๆค่ะตีเกลียว2เส้นแล้วทอสอดเก็บริมแบบโบราณด้วยค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้สวยงามมากนี่ค่ะดูไกลๆงานทอตีเกลียว2เส้นค่ะพี่ๆค่ะขนาดผ้า1คูณ2เมตรค่ะอบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กด4แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา 1,950 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อเป็นผืนที่ 5 ผืนสุดท้ายของคลิปนี้นะคะพี่ๆค่ะผืนนี้จะเป็นลายโฮลน้ำไหลตีนแดงค่ะพี่ๆค่ะสวยงามมากผืนนี้จะเป็นการทอ สีเม็ดมะขามสลับสีเขียวค่ะพี่ๆค่ะเรามาชมกันใกล้ๆค่ะที่สำคัญผืนนี้นะคะพี่ๆค่ะทอสอดเก็บริมแบบโบราณให้พี่ๆด้วยนะคะเป็นงานทอสลับเขียวแดงสวยงามมากพี่ๆค่ะบอกเลยโฮลผืนนี้เป็นงานไหมบ้านงานผ้าหนาทอแน่นๆค่ะพี่ๆค่ะเป็นงานตีนแดงด้วยค่ะพี่ๆค่ะมีจั่วนี่ค่ะพี่ๆค่ะชมจั่วแบบโบราณให้พี่ๆด้วยนะคะขนาดผ้า1 คูณ 2 เมตรค่ะอบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะกด 5 แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา 2,100 บาทจัดส่งฟรีค่ะหรือสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะไม่สะดวกโอนค่ะทางร้าน มีบริการเก็บปลายทางด้วยนะคะพี่ๆคะยังไงก็ฝากพี่ๆกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไม่พลาดในคลิปต่อๆไปของอ้วนด้วยนะคะพี่ๆคะยังไงวันนี้อ้วนขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ